เห็นว่าชีวิตนี่คือความธรรมดาคือความปกตินี่เอง สิ่งที่มนุษย์เฮาตามหา กันจักภพจักชาติก็สร้าง แม้แต่องค์พระพุทธเจ้าก็ตามหาความเป็นนี่แหละที่นี่เดี๋ยวนี้ความผ่อนคลายสบายสบาย
จ้ะ
ต่อให้ผู้ใดสิเว้าวิเศษวิโสแค่ใดก็ตาม สิ่งที่เขาต้องการอีหลีก็คือความผ่อนคลายสบายสบาย เนี่ยไปคือไว้เลย บ่ต้องไปเอาอีหยังเป็นเนื้อหาสาระสำคัญ ความผ่อนคลายสบายสบาย คือทั้งหมดทั้งมวลเลย ต่อให้ผู้ใดเว้าว่าอย่างนั้นอย่างนี้วิเศษวิโสต่อให้ธรรมะอิหยังสิพิสดารก็ตาม ก้นบึ้งที่เขาต้องดำรงอยู่ที่เขาแสวงหาก็คือความผ่อนคลาย เงินเป็นแสนเป็นล้านที่หามาก็เพื่อสิไปเปลี่ยนเป็นความผ่อนคลายสบายสบายเท่านั้น นั่น แล้วที่นี่มันบ่ได้หาบัดนี้มันมีแล้ว รักษาศีลเป็นหมื่นปีพันปีก็ตาม เพื่อสิเข้าสู่ความผ่อนคลายสบายสบาย นั่งสมาธิ เป็นหมื่นปีก็ตาม เพื่อสินั่งสมาธิเข้าไปสู่ความผ่อนคลายสบายสบาย เข้าไปทำบุญทำทาน ไปช่วยเหลือคนยากคนจนเพื่อสิให้จิตใจเขาผ่อนคลายสบายสบายนี่เอง กูว่าไป มื้อสุดท้ายที่ไปเห็นตัวนี้ กูว่าแต่ว่าโอ้เสียเวลากับการตามหามันเรื่องที่จริงมันอยู่กับเฮาแล้วนะ เนี่ยนั่ง ผ่อนคลายสบาย สิ่งที่มันบ่ผ่อนคลายนี่มันชั่วคราวเลย แม่นบ่ ความโกรธกับความปกติอิหยังอยู่โดนกว่ากันที่เฮาผ่านมา เวลามื้อหนึ่ง24ชั่วโมงนี่ความโกรธนี่เกิดขึ้นกับเฮาบ่ถึงชั่วโมงซ้ำนะ แต่เฮาให้ไปให้ความสำคัญ ทั้งๆที่ความจริงของเฮาคือความปกติความผ่อนคลายสบายๆอยู่นำเฮามา23ชั่วโมงแค่ไปแวบแวะความโกรธแค่น้อยเดียวเสี้ยววินาทีเดียว <laughs> เฮากลับไปให้ความสำคัญกับแขกที่มาเยือนจนลืมบ้านเจ้าของนะ นี่แหละพระพุทธเจ้าถึงว่ามนุษย์นี่มันทุกข์เพราะมันบ่พอใจในสิ่งที่เจ้าของมีไง ความพอเพียง สิ่งที่เจ้าของมีอยู่แล้วมันกลับไป แสวงหาสิ่งที่อยู่นอกตัวไป นั่น ครูบาถึงมาเห็นตัวนี้โอ้ยมันง่ายจังซี่บ่กันฮู้จังซี่ สมมุติว่า โยมแม่นี่อยู่บ้าน ย่างเดินทางออกจากบ้าน โยมแม่เข้าใจว่าสิเดินทางมาเพื่อมาหาครูบา แต่ในความเป็นจริงลึกซึ้งกว่านั้นก็คือ โยมแม่เดินทาง เพื่อสิมาหยุดเฉยๆรถแล่นเพื่อสิจอด เข้าใจบ่ รถบ่ได้แล่นถึงจุดหมายแต่รถแล่นเพื่อสิจอด แต่ก่อนแล่นนี่รถจอดอยู่แล้วนะ แต่เฮาแสวงหาความจอดของรถ
อืม
<laughs> เฮาเลยลืมตัวเองนะ
อืม
เนี่ยเฮาลืมความเป็นจังซี่เนี่ยตอนนี้เฉยๆปกติ โลภก็ไม่มีโกรธก็ไม่มี ความหลงก็บ่มีตอนนี้นะ นี่แหละคือความเป็นพระอรหันต์นะ แต่เฮากลับออกไปเพราะหยัง เพราะหลงว่า มันสิมีสิ่งที่ดีกว่านี้ อยู่ณที่ที่แห่งหนึ่ง <laughs> ไปเฮาไปตามหาแล้วก็ไปตามหาความเป็น ปัจจุบัน ผ่อนคลายสบายสบาย นั่น อีหยังล่ะมารอเฮาออกไป รูปรสกลิ่นเสียง การที่ไปเห็นรูปจังซั่นก็คิดว่าโอ้มันสิดีกว่านี้นะ เสียงเขามาเว้าว่ากับคิดว่ามันสิเป็นดีกว่านี้นะเฮาก็ไปตามหา บางทีก็ไปเจอดีกว่านี้แต่มันก็บ่เที่ยงสุดท้ายก็กลับมาอยู่กับความเป็นจังซี่อีก กลับมาอยู่กับความเป็นจังซี่อีกแล้วก็ ติดใจในรูปรสกลิ่นเสียงแล้วก็ออกไปอีก ไปพ้อความสมหวังบ้างบ่พ้อความบ่สมหวังสุดท้ายก็ เมื่อสิ่งนั้นหายไปก็สิ่งนี้ล่ะเกิดขึ้นคือ ลูกกับพ่อกับแม่ ไปได้เมียผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ว่าจะเขาดีสุดท้ายเขาปาก็กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่คือเขา แต่ว่าแห่งเวลานั้นบ่เห็นว่าโอ้บุคคลที่สำคัญ ความรักที่แท้จริงอยู่ตรงนี้นี่เอง จังซี่พอเข้าใจบ่ <laughs> การไปตามหาอื่นน่ะ เที่ยวนี่สิไปพ้อ หม่องที่สวยงามอาหารที่เลิศรสปานใดก็ตาม สุดท้ายกลับบ้านบ่ทุกคน <laughs> กลับมานอนอยู่บ้าน บ่เห็นความสำคัญของบ้านเด้อบัดกลับเพ้อฝันอยู่ กับรูปรสกลิ่นเสียงที่ไปเห็น สุดท้ายก็ออกไปอีก อยู่หั่นล่ะวนเวียนเพิ่นถึงเอิ้นการเวียนว่ายตายเกิด บัดที่นี้ พอกลับมาเห็นความสำคัญ ของความปกติ ของความเป็นดั้งเดิมของตัวเองบัดนี้ จึงหันหน้ากลับมาหาเจ้าของ มาให้ความสำคัญเจ้าของถึงดำรงอยู่กับตัวเอง ความปรารถนาถึงหายไป ความย้านสิ่งใดที่แบบการสิรักษาสิ่งไหนบ่มีแล้ว แต่ก่อนเฮาโอ้ยสิพ้อบ่สิได้เป็นซั่นบ่แม่นบ่ล่ะเพราะเฮาปรารถนา แล้วก็นี่เฮาบ่ได้หวังสิ่งภายนอกแล้ว เฮาอยู่กับสิ่งที่เฮามีแล้ว ความปรารถนาความหวาดกลัวยังบ่มี การเกิดการตายถึงบ่มี แม่นบ่ล่ะเพิ่นว่ามันสิเกิดได้ก็เพราะว่าเฮาปรารถนาเฮาไปแสวงหามันถึงเกิดถึงมี เพราะว่าเฮาหวาดกลัวเฮาถึงอยากทำลายการตายถึงมี อันนี้ความกลัวความปรารถนาบ่มีแล้วอยู่กับตนเองการเกิดการตายบ่มีอยู่แต่กับบรมสุข เพราะสิ้นปรารถนาและความหวาดกลัว <laughs> น่ะอยู่บ้านเจ้าของแล้วบัดนี้ รูปรสกลิ่นเสียงข้างนอกบ่ได้สนใจ สถานที่สวยๆบทเพลงกันไพเราะบ่ได้ปรารถนา เพราะเฮาเห็นความสำคัญของตัวเอง ค้นพบตัวเองพระพุทธเจ้าก็มาค้นพบตัวนี้ ถึงบัญญัติว่าธรรมดาหรือธรรมังนั่นเอง <laughs> ผู้ที่ไปค้นพบเป็นไผ ก็ตัวเรานี่แหละ เป็นผู้ที่ตื่นแล้วถึงเรียกว่า พุทธังนะ ตื่นแล้วบ่ง่วงเงียบรับฝันเพ้อฝันจินตนาการกับสิ่งภายนอกอยู่แล้วตื่นขึ้นมาเห็นตัวเอง มันก็จบทันเด้ แม่นบ่ <laughs> ตัวง่ายว่ายากเด้ล่ะสาสิบรรลุอรหันต์ซื่อๆมันสิไม่ยากอีหยัง <laughs> เนี่ย เห็นตัวเองรู้จักตัวเอง แล้วก็ดำรงอยู่กับตัวเองนั่นพระพุทธเจ้าถึงว่าเธอทั้งหลายจงมีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่าได้ไปแสวงหาแนวอื่นเลย เราตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางนั่นเอง เป็นเพียงบอก ง่ายๆนะ <laughs> อยู่กับครูบายังแนะนำให้มื้อนั้น อยู่กับลมหายใจตัวเองที่มันสบายสบาย ผู้ใดสิว่าอิหยังวิเศษวิโสก็สร้าง เอาหายใจสบายเพียงพอหายใจเข้าให้สบาย มันบ่สบายก็หายใจจังได๋มันสบายก็ได้ตัวลมหายใจเจ้าของแหม บ่ได้ไปซื้อเขาพอบาทแม่นบ่ ลมหายใจสบายหายใจออกยังไงให้สบาย นอนแข้งก็ให้สบายนอนบ่สบายนอนหงายตัวมันชิงเฮาแหมเฮ็ดจังไดก็ได้ตัวแม่นบ่ <laughs> เฮ็ดบุญไสเนี่ย เฮ็ดเจดีย์เฮ็ดวัดวาศาสนาถ้าเกิดยังบ่ฮู้จักจังซี่ครูบาบอกเลย บุญนั้นบ่มีความหมายดอก สักว่าเฮ็ดสักว่าทำไปซื่อๆคันเฮ็ดแล้ว เขาเฮ็ดก็เพื่อสิ เอาการทำทานเอาการรักษาศีลเอาการทำสมาธิเนี่ยเป็นสะพานข้ามมาสู่ความผ่อนคลายสบายเท่านั้น แต่นี่เฮาบ่เอาสะพานละตัดทิ้ง นั่นบ่ <laughs> เฮาบ่ได้เพิ่งแล้ว เฮาเป็นผู้ว่ายน้ำเป็นแล้วบ่ต้องอาศัยห่วงยาง เข้าใจบ่ <laughs> เนี่ยล่ะ ว่ายน้ำด้วยตนเองว่ายเอง คนที่บ่รู้จักจังซี่เขายังว่ายน้ำโดยอาศัยห่วงยางอยู่ ช่วยประคองอยู่ ต้องอาศัยทานบ้าง อาศัยศีลบ้าง อาศัยสมาธิบ้าง แต่เราเป็นผู้ถึงแล้วด้วยปัญญา ปัญญาก็คือการมาเห็นตัวเองรู้จักตัวเองพัฒนาตัวเองได้ ฟาดห่วงยางนั่นทิ่มเลยไปทีเนี้ยอยู่กับตนเอง บ่ต้องอาศัยเงินแสนเงินล้านบ่ต้องอาศัยเสียงเพราะๆบ่ต้องอาศัย รูปดีๆ บ่ต้องอาศัยซุมนั้นแล้ว อาศัยสิ่งที่มีกับเรานี่แหละ หายใจยังไงให้สบายเนี่ย โอ้ยมีความสุข <laughs> ทุกขณะจิตเลย แต่นั้นมาครูบา บ่แสวงหา ครูบาอาจารย์ทั้งใดครูบาก็บ่ไปอีกแล้ว มันสิ้นสุดแล้วหยิบอุปกรณ์ที่วัตถุดิบที่มีอยู่นำเจ้าของนี่ล่ะใส่ลมหายใจใส่การเคลื่อนไหว ใส่สายตามองกว้างๆไกลๆให้เกิดความผ่อนคลาย มีกำลัง แม่นบ่ <laughs> ระวังสิ่งที่มันมาขวาง
ต้องใส่หรอ
สิ่งที่มันมาขวางการกระทำนี่กับบุกกับตัวเฮาเนี่ย คือหยังรู้จักบ่ เพิ่นมา5อย่างนิวรณ์5อย่าง นิวรณ์ทั้ง5อย่างรวมแล้วก็คือความคิดนั่นเอง <laughs> นิวรณ์5อย่างมีหยังแน่ อย่างแรกก็คือ ความบ่พอใจในเจ้าของอยากได้สิ่งที่ดีกว่านี้ เปรียบเทียบ ของเพิ่นดีกว่าของเจ้าของจังซี่ ความอยาก อย่างที่สองความไม่พอใจในตนเองบ่ศรัทธาในเจ้าของบ่เชื่อเจ้าของ เพิ่นเอิ้นว่าพยาปาทานิวรณ์ อย่างที่สาม ความลังเลสงสัยมันแม่นบ่เนาะ ทั้งๆที่อยู่กับเจ้าของยังสงสัยเจ้าของ <laughs> บ่ศรัทธาเจ้าของนั่นเอง อย่างที่สี่ความฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านคือคิดไปทางนั้นคิดไปทางนี้
ฟุ้งซ่านมาก
ซุมนี้เป็นธรรมชาติเบิด
โอ้
ซุมนี้ อย่างที่ห้าก็คือความเบื่อหน่าย ทั้งเบิดทั้งมวลก็คือความคิดที่มันไม่พอใจในสิ่งที่ตนมีไม่ศรัทธาตัวเอง คิดเบิ่งดู คนนี่มันสิอับจนขนาดใดมันที่มันบ่เชื่อเจ้าของ แขนตัวเองมีไม่ใช้แขนตัวเอง ทั้งที่แขนตัวเองใช้ได้ หลวงตามหาบัวถึงว่านิพพานอันเรียกว่าบรมสุขสุขก็คือนิพพอนั่นเอง <laughs> มันพ่อแล้วมัน
นิพอ
ดับเบิดเลย
นิพอ
<laughs> มันพ่อเบิดแล้วก็ความปรารถนาไม่มีการเกิดใหม่ก็ไม่มี
แต่ว่า
ความอยากบ่ได้กำจัดมันเด้อ
ครับ
มันยากเพราะหยัง เพราะเราอยากกำจัดถูกบ่
เออ อ๋อ เออ
<laughs> ความอยากมันมีอยู่แล้วบ่ต้องกำจัดบ่ต้องเฮ็ดมันดอก
เออ
ที่มันยากก็เพราะพากันไปเฮ็ดถูกบ่
เออเออ
เสยเตยไว้โลดแล้วบ่เฮ็ดแม่มันล่ะอยู่กับเจ้าของเนี่ยไปยากอีหยัง มันเกิดขึ้นเองบ่ความอยากมันก็เป็นธรรมชาติอันนึง คือจังแดดฟ้าลมฝนนั่นล่ะ มันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่อยู่ในโลกนี้คือกันกับเฮานี่แหละ
ครับ
อายุมันสั้นกว่าเฮาอีกตัวความอยากเนี่ย
อืม
แม่นบ่ อยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความผ่อนคลายสบายสบาย
อูช่วยพ่อช่วยฟังอยู่
เฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่ามันผ่อนคลายสบายสบาย ก็กลับมาเบิ่งเจ้าของเอ๊ะตอนนี้ใจดีคือใจร้ายเนาะ
อืม
ใจเย็นคือใจร้อนเนาะ เมื่อเฮามาเห็นแล้วสิสามารถเป็นผู้ที่พัฒนาตัวเองได้พัฒนาก็คือทำให้มันดีขึ้น แม่นบ่ เบิ่งใจของ พระพุทธเจ้าก็บ่สามารถมาเฮ็ดให้ได้เด้อ ใจตัวนี้มีแต่เจ้าของเห็นเจ้าของเอง <laughs> มือเจ้าของเอง นี่นั่งเห็นได้เนาะตอนนี้ ใจปกติหรือบ่ปกติ <laughs> มันว่างมันเลยบ่มีอิหยังสิออกมาเว้าเนี่ยเพิ่นว่าใจมันว่าง ว่างจากสิ่งที่มีที่เป็นนะ
ว่างไหมหรือว่าคิดอะไรอยู่หรือเปล่า ปล่อยเลย
ครูบายังบอกแต่มื้อนั้นแล้วนะว่าให้ ดำรงอยู่กับความสบายที่เอิ้นว่าบุญนะ
จ้ะ
บุญหลายสายยาว
จำได้อยู่ จำคำนี้ได้อยู่
คุณไปสายยาว
พระพุทธเจ้าก็บอก อันผู้ดำรงอยู่กับบุญได้ มันปรารถนาสิอยู่120ปีแบบบ่ไข้บ่ป่วยมันก็อยู่ได้เข้าใจบ่
อืม
ปัจจุบันนี่เอาปัจจุบันตอนนั่งคุยกับครูบาอยู่เนี่ย
ปัจจุบันตอน นี้ตอนที่คุยอยู่ตอนนี้
ชา ชาชาชาอาการชานี่มันชาตลอด
ให้เห็นตามความเป็นจริงนะ
จ้ะ
เอาปัจจุบันนี้
จ้ะ
อนาคตแม่นมันสิเก็บมันก็บ่ทันมีดอก
จ้ะ
อดีตมันก็ผ่านมาแล้วนะ
อืมอืม
จ้ะ
เอาที่นี่เดี๋ยวนี้
จ้ะ
อืม
สังเกตได้
จ้ะ
พอใจกับความเป็นจริงเนี่ยนี่แหละสัจธรรมความจริง
จ้ะ
เนี่ยตอนนี้เฉยๆนั่นน่ะ
ก็
เฉยทั้งกายเฉยทั้งใจแม่นบ่
สบายใจอยู่จ้ะ
แน่ก็ตอนนี้เอง <laughs> ก็พอใจกับความจริงที่มันมีนะ
อืม อืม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 
นี่แหละ เฮาเฮ็ดจั่งใดก็ได้บัดทีนี้ นั่งคุยกับผู้ใดเฮาก็หายใจให้สบายได้นั่งจั่งใดให้สบาย ตอนนี้เองเฮานั่งได้ ขยับเนื้อขยับตัวให้มันสบาย เห็นตัวเอง เห็นตัวเอง รู้จักตัวเอง เห็นก็คือกลับมาดู รู้จักตัวเองว่าโอ้ตอนนี้ฉันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อยู่เนาะ กายฉันสบายหรือไม่สบายอยู่เนาะใจฉันสบายหรือไม่สบายอยู่เนาะนั่นคือเห็นตัวเอง เมื่อมันสบายก็พัฒนาก็คือทำให้มันต่อเนื่อง เมื่อมันไม่สบายก็ปรับเปลี่ยนให้มันสบายนั่นเห็นตัวเองรู้จักตัวเองถึงจะพัฒนาตัวเอง โอ้สบายเลย <laughs> นั่งเบิ่งมันมันมีผู้ใดมายามความเจ็บความปวดเป็นแค่แขกมายามเด้อ มันก็บ่เจ็บตลอดเพราะกันเจ็บตลอดบ่แม่นธรรมชาติ แม่นบ่ตอนนี้เจ็บปวดบ่ปกติบ่ตอนนี้ สาธุสาธุนี่ต้องเข้าใจจังซี่ฮะ
อืม ตอนนี้เจ็บแค่นี้ก็เอาแค่นี้เราก็อยู่แค่นี้แหละเจ็บแค่นี้ชาแค่นี้ก็อยู่แค่ตอนตรงนี้แหละเดี๋ยวกลับไปบ้านมันชากว่านี้ส่วนวันนี้เดี๋ยวเข้าไปนั่งดูมันใหม่ว่าจะปวดแค่ไหนนี่เข้าใจแล้ว อืม
อนาคตบางที่อนาคตครูบาอาจจะเจ็บก็โยมแม่นี่ก็ได้
อืม
อันก็บอกว่าถึงนะแต่เราที่นี่เดี๋ยวนี้นะ
ยาย ยายเจ็บ ยาย
ทีนี้
ยายผู้ว่า
ครูบาก็นั่งไปนั่งมา10 นาทีก็เริ่มปวดครูบาก็ขยับหา
อ่า
ว่าครูบาเห็นตัวเอง
อ่า
ไหนแก้กันก็หาย
อ่าอ่า
ก็ได้รับความสุขกลับขึ้นมา เป็นอย่างนี้ทุกคนมันบ่ได้ต่างกันเลยนะ
ไป อืม
แม่นบ่ เหมือนกันหมดเลย แต่ลูก ใช่แข็งแรงอยู่นี่ ก็นั่งโดนไปโดนไปก็ปวดแล้วนะ
ครับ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 ถ้าก็พลิกไปพลิกมานะครับ
เท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ย
อืม
มันเรื่องง่ายๆหายใจ สบายสบาย มันบ่แม่นเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เฮาจินตนาการบ่มีดอก
อ่า
เรื่องซุมนั้นบ่มี มันเป็นแค่ความจำที่เฮาจำจากหมอมาซื่อๆ
อืม
เป็นแค่ความคิดที่เฮาคิดถึงอนาคตที่มันยังมาบ่ถึง
อืม
ถูกบ่ แต่ที่นี่เดี๋ยวนี้ เนี่ยเบิ่งเจ้าของตอนนี้ทีละ บ่เป็นหยังก็เป็นคือกันเบิดน่ะถูกบ่
อืม
นี่เฮาสิไปเอาอีหยังอีกบ่เนี่ย
อืม
เฮ็ดมันดีติล่ะหายใจสบายยืดหลังยืดเอว โอ้ยสบายเลย อยู่ปกติใช้ชีวิตปกติธรรมดา พูดคุยก็ธรรมดา โอ้ยสมบัติเบ้อเร่อเลยนะอยู่นำเฮาแต่เฮาก็ละเลยไป ตามหาทองกอง ซ้ำภูเขาอยู่ในความฝันมันสิพ้อแท้อยู่บ่ <laughs> บ่มีดอก ที่นี่เดี๋ยวนี้มีจริง กายฉันแขนฉันเนี่ยตอนนี้ สบายหรือไม่สบาย แขนข้างซ้ายข้างขวาสบายหรือไม่สบายขาฉันตอนนี้สบายหรือไม่สบาย หลังฉันตอนนี้สบายหรือไม่สบาย หัวตอนนี้สบายหรือไม่สบายเอาความจริง ตัวเองเท่านั้นที่จะรู้จัก ลมหายใจเข้าออกของฉันสบายหรือไม่สบาย เนี่ย ครูบายังบอกว่าเอาบุญน้ำแขนเด้อ เอาบุญน้ำขาเด้อเอาบุญน้ำลมหายใจเด้อเฮ็ดให้มันสบาย ให้มันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง อาจจะ10 ครั้ง20 ครั้งอาจจะเผลอไปครั้งนึงอาจจะเป็นความบ่สบายกันสร้างมันเขายังมีกำไรถึง9 ครั้งนะ <laughs> อีกก็จะปล่อยปละละเลยบ่รู้หยังเลย นั่น พอเข้าใจเนาะ
จ้ะ
เอาไปปฏิบัติเด้อ
จ้ะ
คุณนั่นล่ะปฏิบัติอย่าไปเข้าใจว่าต้องกระทำเด้ เนี่ย ชาวพุทธเฮานี่เข้าใจ พุทธศาสนาผิดกันหลายเลย เข้าใจว่าปฏิบัติธรรมก็คือการกระทำอะไรสักอย่าง มันเลยเป็นเรื่องยากที่ว่าที่ครูบาเว้านะ
ครับ
ที่เข้าใจว่าต้องละความอยาก ต้องไปทำเอียงสักอย่างหนึ่งเพื่อสิละความอยาก แต่พระพุทธองค์ไม่เคยสอนเรื่องการกระทำแต่พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องการปล่อยให้มันมีมันเป็นไป ตามธรรมชาติของมันนั่นคือการปล่อยวาง เมื่อเราปล่อยให้มันมีมันเป็นไปสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นมาก็คือ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถึงเรียกว่าพุทโธเด้ ผู้เห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงว่าอ๋อความอยากนี้เป็นอนิจจังนะมันไม่เที่ยงแต่ก่อนมันไม่มีบัดนี้มันมีต่อไปอีกสักครู่มันจะไม่มี และมันก็เป็นเองของมันอยู่เช่นนั้นนั่น เพราะ แต่ก่อนมันไม่มีผู้รู้เพราะหยังเพราะเราไปหลงกับความอยากว่าเป็นเราเป็นของเรา เกิดความพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง เมื่อพอใจก็อยากรักษาไว้ก็เกิดการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะป้องกันไม่ให้มันหายไป แต่ถามว่ามันเฮ็ดจังซั่นได้แท้บ่ บ่ได้ จริงบ่
อืม
เมื่อมันหายไปก็เกิดความไม่พอใจก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะได้มันมา พ่อขาก็ขาพ่อโกงก็โกงเพื่อสิได้มันมานั่นน่ะ อำนาจของมันน่ะเป็นยังไงเพราะความหลง แต่เมื่อมาได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าเราต้องปล่อยวาง เมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเราก็ปล่อยให้มันมีมันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เมื่อนั้นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็เกิดขึ้น ก็สิผู้รู้ผู้ตื่นก็สิไปเห็นธรรมชาตินั้นตามความเป็นจริงความเป็นจริงของธรรมชาตินั้นคืออะไร เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา นั่นนะ เพราะนั้นก็แจ่มแจ้งนะจ๊ะ <laughs> อ๋อพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้เนาะล่ะ พระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้เนาะพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้เนาะ ผู้ที่เห็นตามพระพุทธเจ้าก็คือตัวเรานี่เอง เรียกว่าพระสงฆ์ผู้เห็นตาม เป็นอย่างนี้เนาะ เมื่อนั้นก็ การเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้ามีจริง พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ผลจริงๆเราสามารถเห็นตามได้ด้วยจริงๆพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เกิด เมื่อนั้นก็ การอบายภูมิทั้งหมดปิดสนิท ล็อกประตูกึ๊บ <laughs> ว่าเขาเชื่อแล้วเด้แม่นบ่ อารมณ์ทั้งหลายมันบ่แม่นของเฮาอ่ะ มันมีแต่ มายามแล้วก็หายไป นั่งอยู่จังซี่เดี๋ยวก็ ความปวดมายาม จักหน่อยก็หายไป ก็สิไปอิหยังกับมัน มากมายก่ายกองแม่นบ่โยมแม่ ปวดกว่านี้ก็ปวดมาแล้วถือบ่
จ้ะ
ถามว่าตอนนี้มันอยู่ยังอยู่บ่ เอาความจริงนะ
จ้ะ
เอาสัจธรรม
จ้ะ
เนี่ยตอนเนี้ยสังเกตเบิ่งขาตัวเองเด้อ ทรมานบ่ขาหรือเฉยๆ
ก็
ปกติเนาะ
จ้ะ
รวมแล้วสรุปรวมแล้วก็ปกติ
จ้ะ
<laughs> เท่านั้นเองล่ะ
อืม
ขาก็เป็นขาแขนก็เป็นแขน
จ้ะ
สิ่งที่มาอาศัยมาเยี่ยมมาเยือนขากับแขนก็มีความเย็นร้อนอ่อนแข็ง
อืม
หนักเบาแป๊บนึงผ่านไป ว่าบอกกัน หายใจให้สบาย
จ้ะ
นั่ง
นั่งนอนให้สบาย
นั่งนอนให้สบายนั่นล่ะ บางคนเขาไปใส่บาตรไปทำบุญมีโอกาสไปบางที่เขาบ่ได้ประโยชน์ซ้ำนี่เลยเนาะ
อืม
<laughs> เท่านั้นเอง คิดพอคำครูบา ขยับเนื้อขยับตัวให้สบายแล้ว เฮ็ดให้มันสบาย
ให้ตัวให้สบายแล้วนะอันนั้นก็ได้บุญแล้วแม่
นั่นแหละบุญเพิ่นเรียกว่ากุศล
อืม
กุศลแปลว่าฉลาดฉลาดที่จะเอาตัวเองออกจากความทุกข์หรือทำให้ทุกข์มันเบาบางลง
อืม
นั่นแหละกุศล ก็เป็นสั้นละ ก็มีสิ่ง เดี๋ยวอันนั้นมาเยี่ยมอันนี้มายาม อันนี้มาเยี่ยมหัว
อืม
บางมือก็ปวดฟันบางมือก็ปวดแขน
อืม
ก็เป็นสั้นเบิดทุกคนนะบ่มีผู้ใดแตกต่างกันเลย แต่สิ่งที่จะแตกต่างก็คือ บุคคลที่ฉลาดสามารถเห็นมันได้และสามารถ ดำรงอยู่กับมันด้วยความเข้าใจมันได้ เขาเรียกว่าผู้เหนือโลก เป็นเรียกว่าโลกุตระ แตกต่างกันบุคคลที่เห็นได้หรือเห็นไม่ได้เท่านั้น แล้วเมื่อเห็นแล้วจะ จัดการกับมันจังใด
อืม
พระพุทธเจ้าถึงมาเป็น คนที่เห็นก่อนหมู่แล้วเอาสิ่งนี้มาสอนหมู่ถึงเรียกว่า พุทธะนั่นละผู้ตื่นแล้วไม่หลับไม่ไหลอยู่กับมิติของจินตนาการอีกแล้ว ตื่นขึ้นมาเห็นความจริงอ๋อมันปวดจริงๆนะ ก็สิได้แก้ไขมันในปัจจุบันเลย ตัวคนที่บ่ทันตื่นล่ะ หลับฝันโอ้ยมันสิปวดจังซั่นมันสิปวดจังซี่สิไปหาหมอทางใดไปหาผู้ใด
นั่นแหละนั่นแหละ
เรียกว่าเห็นความจริงเรียกว่าสามารถจัดการมันได้จริงๆแม่นบ่ แต่คันคนที่ตื่นแล้วเห็นความจริงอ๋อปวดแขนตรงนี้นะ มันก็สิเห็นเหตุ โอ้ที่ฉันปวดพอมีเหตุจังซี่นะมันก็สิแก้ที่เหตุ เหมือนคนที่หลับแล้วบ่ฮู้ว่ายุงกัด แต่ก็ฝันจินตนาการขั้นความขั้นนี้มาจากอันอื่นน่ะมันก็บ่สามารถแก้ได้ แต่เราเห็นโอ้ยุงกัดแขนตรงนี้นะเราก็มาเบิ่ง มันก็สิเห็นมาเหตุมันเกิดจากยุงเราก็สิไล่มันออกเท่านี้เองมันก็หายไป ขณะหนึ่งขณะหนึ่ง เพราะว่ามันก็บ่ได้หายอย่าง สิ้นเชิงดอกเพราะตราบใดที่ยังมีร่างกายอยู่สิ่งต่างๆก็ยังมาเยี่ยมเยียนได้ แม่นบ่ แล้วก็มาก็บ่เป็นหยังมาก็ดี ต้อนรับ บริหารจัดการตามความเหมาะสม เท่านี้เอง อยู่อย่างผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานเท่านั้นเอง อาศัยความรู้ความตื่นที่มีอยู่ในตัวเฮานั่นล่ะ เห็นบ่ นะ ครูบาก็ ยังดำรงการดูแลเจ้าของคือกัน ก็อาศัยการ รู้การเห็นในกายในใจเจ้าของนี่แหละตอนนี้มีหยังมาเยี่ยมใจฉันไปมีหยังมาเยี่ยมกายฉันไป <laughs> อาศัยเบิ่งไปจังซี่ ก็มันเริ่มปวดก็ขยับปรับเปลี่ยน เท่านี้เอง ฝึกให้ชิน นะ เนี่ยเอาดูตอนนี้มันรู้สึกปวดขานี่แหละ ขยับ พอขยับปุ๊บกายดีใจมันก็ดี เมื่อใจดีการเว้าการจามันก็ดีเพราะมันบ่มีอิหยังบีบคั้นเนี่ย ก็เป็นธรรมดา คันมันปวด ขึ้นมาแห้งๆเนี่ย กายบ่ดีใจก็บ่ดี มันคำเว้าออกไปคิดอิหยังมันก็บ่ดี เพราะมันบ่เป็นฐานะที่สิเว้าดีได้คิดดีได้เพราะว่า ฐานของกายของใจมันไม่ดี เราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้มันกลับเข้าสู่สภาวะเดิมก่อน ทุกอย่าง แม้กระทั่งแกงที่อร่อยอร่อยเนี่ย แต่มันยังร้อนอยู่อ่ะมันยังก็กินบ่ได้ถือว่า <laughs> เราต้องเป่าให้ มันเย็นลงซะก่อน <laughs> แซ่บบ่ได้ก็กินยามร้อนก็ปากโพงอยู่ดิ <laughs> หวานโมทนานำเด้อ ดีแล้ว